นี่คือนายกอนายขอนายคอนายกอกินข้าวกับปลาทูนายขอกินข้าวกับน้ำพริกนายคอกินแกงส้มวันหนึ่งนายกอชวนนายขอและนายคอกินข้าวเกิดอะไรขึ้นทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่างนายกอยากซ่อมบ้านนายขอและนายอมาช่วยบ้าซ่อมเสร็จเร็วนายอไม่อยู่บ้าน นายกอและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้ในายขอไม่ต้องมียามนายกอมีกล้วยนายขอเก่งขนมนายขอเก่งศิลปะปรึกษากันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามัคคีในถุงที่สวยงามนางจอมีสวนปาล์นายงอรู้เรื่องน้ำมันคุยกันเกิดการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลให้กลุ่มของนายทอทอทอเอาไปปั่นกระแสะไฟฟ้า ให้กลุ่มนายนอบอปอใช้ในการสีข้าวเหลือแกลบกลับไปให้นายกอขอขอทำเป็นปุ๋ยเพราะพันไม้แบ่งแจกจาก่ายช่วยกันปลูกเป็นป่าชุมชนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้อยู่ที่ทุกคนในชุมชน